ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงปืนดังสนั่นอยู่แนวชายแดน สถานการณ์กำลังตึงเครียดสุดๆ นะครับ ข้อมูลทุกอย่างยังสับสนวุ่นวายไปหมด แต่ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดเนี่ย มีตัวอักษรแค่ สาม ตัวเท่านั้นครับที่ถูกพูดถึง เหมือนเป็นความหวังเดียวที่จะหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้ นั่นก็คือ G B G เอาละครับ ในสถานการณ์ที่อะไรๆ ก็พร้อมจะบานปลายได้ตลอดเวลาเนี่ยคำถามสำคัญก็คือ แล้วใครล่ะ ใครคือคนที่จะมีอำนาจพอที่จะเดินเข้ามาแล้วบอกว่า หยุด ใครกันที่จะเป็นคนสั่งหยุดเกมการรบนี้ได้คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาดูกันวันนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย G B C ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมกลไกนี้ถึงได้กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะช่วยลดความรุนแรงลงได้ G B C ชื่อเต็มๆก็คือ General Border Committee หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปครับ พูดง่ายๆเลยนะ นี่คือกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงที่อยู่ในระดับสูงสุด สูงสุดเลยนะ เป็นเวทีระดับนโยบายที่คนที่เป็นประธานร่วมกันเนี่ย คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การประชุมเล็กๆ แต่เป็นการตัดสินใจในระดับชาติเลยทีเดียว อ่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องแยกให้ออกอย่าสับสนนะครับ ระหว่าง G B C กับ J B C G B C เนี่ยมีภารกิจเดียวที่ต้องทำให้สำเร็จก่อนเลย คือหยุดยิง นึกภาพเหมือนเป็นหน่วยดับเพลิงที่ต้องรีบวิ่งเข้าไปดับไฟให้ได้ก่อน ส่วน J B C หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม อันนั้นเป็นเรื่องของนักการทูตของผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่ที่จะเข้ามาทีหลัง คือหลังจากที่ไฟดับแล้วนะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องเขตแดนกันยาวๆ เห็นไหมครับว่ามันเป็นคนละเครื่องมือสำหรับคนละภารกิจกันเลย แล้วทีนี้ G B C เขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ เขาไม่ได้เลยลอยอยู่ แต่มันเป็นส่วนยอดสุดของพีระมิด เป็นโครงสร้างการสื่อสารที่ชัดเจนมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโครงสร้างนี้มันเป็นยังไง นี่เลยครับ ภาพนี้จะอธิบายได้ชัดเจนมาก บนสุดคือ G B C ระดับรัฐมนตรีที่จะตัดสินใจเรื่องนโยบายหยุดยิง พอมีคำสั่งออกมาปุ๊บ มันจะถูกส่งต่อลงมาที่ระดับกลางคือ R B C หรือระดับแม่ทัพภาค เพื่อวางแผนปฏิบัติการ และสุดท้ายคำสั่งจะไปถึงล่างสุดเลยครับ คือผู้บังคับหน่วยที่อยู่หน้างาน มันเป็นสายการบังคับบัญชาที่เคลียร์มากๆ เพื่อให้แน่ใจว่าคำสั่งจากข้างบนสุด จะถูกปฏิบัติตามจริง ๆ ที่หน้างาน แล้วทำไม ทำไม G B C ถึงโคตรจะสำคัญเลย เวลาที่สถานการณ์มันเดือดพล่านขึ้นมา มันมี สี่ เหตุผลหลักๆ ที่เราต้องทำความเข้าใจกันครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นก็เพราะว่า GBC เป็นช่องทางให้ทหารได้คุยกับทหารโดยตรง หรือถ้าจะใช้คำจากแหล่งข้อมูลเลยก็คือ เป็นเวทีที่คนถือปืนคุยกับคนถือปืนครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญน่ะเหรอครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เวลาที่นักการเมืองคุยกัน มันอาจจะมีวาทกรรมทางการเมือง มีเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอเป็นผู้นำทหารคุยกันเนี่ย เขาจะพูดภาษาเดียวกัน คือภาษายุทธวิธีในสนามรบ การมีช่องทางตรงแบบนี้ มันเลยช่วยตัดเสียงรบกวนออกไปได้เยอะ ลดความหวาดระแวง แล้วก็ป้องกันไม่ให้การปะทะเล็กๆ น้อยๆเนี่ย มันลุกลามจนกลายเป็นสงครามใหญ่ได้ มาถึงข้อที่ สอง GBC เนี่ย คือคนที่จะทำให้การหยุดยิงมันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการได้ คือลองนึกในมุมของทหารที่อยู่หน้างานดูนะครับ บางทีใจเขาอาจจะอยากหยุดยิงแล้ว แต่เขาจะหยุดเองไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีคำสั่งที่เป็นทางการจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุด ซึ่ง GBC นี่แหละครับ คือกลไกที่สร้างข้อตกลงระดับสูงที่มีผลผูกพันนั้นขึ้นมา แล้วก็จะกำหนดเงื่อนไขจะชัดเลยว่าเขตปลอดภัยอยู่ตรงไหนต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้การหยุดยิงที่มันดูเปราะบางมากๆเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็คงอยู่ต่อไปได้ โอเค พอหยุดยิงแล้วไงต่อ เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ นี่คือบทบาทสำคัญข้อที่ สาม ของ GBC นั่นก็คือการจัดการเรื่องการถอนกำลังพลและอาวุธของทั้งสองฝ่าย ตรงนี้แหละครับ คือ detail ที่สำคัญมาก GBC เขาจะลงรายละเอียดในข้อตกลงเลยนะครับว่า โอเค ทหารต้องถอนกำลังออกไปไกลแค่ไหน อาวุธหนักต่างๆ ต้องเอาไปวางไว้ตรงไหน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายฉวยโอกาสไงครับ เพราะถ้าจัดการไม่ดี ความขัดแย้งมันอาจจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ง่าย ๆ เลย และข้อสุดท้าย ข้อนี้ในยุคสมัยนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือ การป้องกันข่าวลือแล้วก็ข้อมูลผิดๆครับ นึกภาพดูสิครับ ถ้ามี fake news ปล่อยในเน็ต บอกว่าอีกฝ่ายกำลังเคลื่อนกำลังพลมาโจมตี โอ้โห มันอาจจะสร้างความตื่นตระหนกจนนำไปสู่การเปิดฉากยิงก่อนได้เลยนะ GBC เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกลไกตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งเห็นอะไรผิดปกติ ไม่ต้องเดา แต่สามารถยกหูโทรศัพท์คุยกันได้โดยตรงผ่านช่องทางนี้เลย ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการต่อต้านสงครามข่าวสารในยุคนี้เลยครับ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดแบบชัดๆ เลยนะ มันมีคำเปรียบเทียบอันหนึงที่ดีมากๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจบทบาทของ GBC ได้ในพริบตาเดียว ให้เราลองนึกภาพตามนะ ว่าความตึงเครียด ความขัดแย้งที่ชายแดนเนี่ย มันก็เหมือนกับหม้อต้มแรงดันที่ตั้งอยู่บนเตาไฟ ไฟมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ความร้อนก็เพิ่มขึ้น แรงดันข้างในก็สูงขึ้นสูงขึ้น จนใกล้จะระเบิดเป็นที แล้ว GBC คืออะไร GBC ก็คือวาล์วนิรภัยของหม้อใบนี้นี่เองครับ มีหน้าที่คอยเปิดออกเพื่อระบายแรงดันนั้นออกมา อย่างมีการควบคุม ก่อนที่ทุกอย่างจะระเบิดตูม กลายเป็นหายนะที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งมันก็สรุปได้เป๊ะๆ ตามคำพูดนี้เลยครับ ว่าหน้าที่หลักของ GBC เนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหาเขตแดนนะ แต่คือการหยุดความรุนแรงให้ได้ก่อน คือการเปลี่ยนสถานะจากสนามรบที่มีแต่เสียงปืน ให้กลับมาเป็นโต๊ะเจรจาที่มีแต่เสียงพูดคุยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อรักษาชีวิตของคนให้ได้มากที่สุด และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ เมื่อ GBC ทำหน้าที่ของตัวเองสำเร็จแล้ว และเสียงปืนก็ได้เงียบลง แล้วไงต่อล่ะ อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป นั่นแหละครับ จุดนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่แท้จริง ในการหาทางออกที่ยั่งยืนสำหรับปัญหาทั้งหมดต่อไป